ครับตอนนี้คือบรรยากาศสดๆนะครับผมนะครับ ในงานนะครับ เกษตรนะครับผมนะครับ นี่บูธเราครับผมบูธของเราครับผมนะครับอยู่ที่ไบเทคบางนาครับผมนะครับมีตั้งแต่วันที่3นะครับถึงวันที่6นะครับผมนะครับ ตั้งแต่ครับเราได้เอามาโชว์ครับผมแล้วรถ ATV ครับผมทุกรุ่นนะครับผมนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนะครับตัวท็อปพระเอกครับผมฮะฮอลเล็ตครับผม225นะครับผมตัวนี้ฮะ นะครับ ครับผมนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับผม ครับตอนนี้คนกำลังสนใจมากครับตอนนี้
หัวเป็ดโล้นสีดำล้วน
นะครับ บรรยากาศของงานนะครับผมนะครับ เราครับมีพนักงานครับต้อนรับนะครับผมนะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับ ให้ความรู้ครับด้านของรถ ATV ครับผมนะครับมีรถของ ATV ยี่ห้อรุ่น AODES นะครับผมนะครับ 4x4 ครับผมนะครับ ต้องบอกครับผมว่าความรู้นะครับตรงนี้ครับเราเตรียมมาจัดเต็มให้กับลูกค้าครับผมทุกท่านครับ นะครับผม นะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับผมนี่ฮะนี่ครับพนักงานเราครับกำลัง
ขับนี่พวงมาลัยไฟฟ้า ถ้าเป็นตัวนี้ไม่ต้องมองแล้วเพราะว่าคนละเกรด ขับสบายมันเยอะ ครับ